สวัสดีครับวันนี้ก็ชวนเพื่อนดูบอลแล้วก็โม้ก่อนเกมวันนี้พิเศษหน่อยเราจะรวบ2นัดติดต่อกันเลยครับโดยนัดวันแรกในวันที่16เราเตะรีโวลีกครับซึ่งเป็นถ้วยเล็กที่สุดเนี่ยเราต้องไปเยือนอยุธยา FC แล้วก็จะเตะกันในวัน ที่16เวลา 19 นาฬิกานี่ก็คงดูในเว็บที่พิมพ์เข้าไปเลยครับว่าดูบอล รีโวเนี่ยเดี๋ยวมันก็ขึ้นมาเองครับทั้ง Facebook ทั้งอะไรเนี่ยทั้งเว็บต่างๆมีเยอะแยะเลยครับให้ดูซึ่งกับอยุธยา ยูไนเต็ดเนี่ยผมไปดูแล้วเนี่ยคือถ้าชนะเขาไม่ได้ก็ไม่ต้องพูดเลยครับว่าจะ เล่นในแชมป์ FA ครับหรือว่าจะเล่นอะไรแต่ถ้ากลับกันเราจะส่งตัวสำรองลงไปเพราะเราไม่หวังถ้วยนี้แล้วไปทุ่มให้กับไอ้ไทยลีกกับไอ้อยุธยายังดีกว่าแต่ถ้าถามว่าในทางเทคนิคเนี่ยโอกาสที่จะได้ถ้วยมีลุ้นแชมป์ทั้ง3ถ้วยไหมมีครับในทางเทคนิคนะครับแต่นั่นหมายถึงว่าครึ่งฤดูกาลหลังเนี่ยเราจะต้องเปลี่ยนแปลง ในเรื่องตัวนักเตะโดยเฉพาะตัวนักเตะที่จะเข้ามาเสริมใหม่ๆเนี่ยเราต้องเน้นที่นักเตะที่มีสปีดบอลสูงจ่ายบอลเร็วเก็บบอลได้ไปกับบอลดีซึ่งถ้าจะพูดอย่างเงี้ยดิเอโก้แหละแหมน่าสนใจมากแต่ว่า ค่าตัวที่เป็นเดือนละล้านเนี่ยเราคงไม่มีปัญญาจ้างกันนะครับหรือว่า 7-8 แสนนี่ก็ไม่มีปัญญาจ้างครับนาทีนี้เรา ถ้าเกิน500,000นี่ต่อเดือนนี่ถ้าจะไม่มีปัญญาจ้างกันนะครับคิดว่านะ ตอนนี้ อยุธยายูไนเต็ดเนี่ยไม่ต้องไปอ่านเลยครับจะแพ้ชนะยังไงผมก็ไม่ได้สนใจแต่ถ้าถามใจจริงๆว่ารู้สึกยังไงก็อยากให้ชนะมากกว่าแต่นี้เราก็มาดูว่าวันที่เราจะเตะในบ้านวันที่19พฤศจิกายนเวลา 18:30 น.จะเปิดบ้านเจอกับเมืองทองซึ่งเมืองทองยูไนเต็ดเนี่ยเตะมา13นัดชนะ3นัดเสมอ6นัดแพ้อยู่4นัด ยิงได้21ประตูแล้วก็เสียไป18บวก3มีแต้ม15อยู่อันดับที่10ขณะที่เชียงราย ยูไนเต็ดของเราเนี่ยจะจำไม่ผิดนะครับเตะ13นัดชนะ5นัดเสมอ5นัดแพ้3นัด ยิงได้18เสียไป15ก็บวก3เหมือนกันครับแต่มี20แต้มและอยู่อันดับ7นัดสุดท้ายเนี่ยเราแพ้กับบุรีรัมย์ขณะที่เมืองทองนี่เขาไปไล่ตีเสมอกับหนองบัวพิชยะถ้าดูตรงนี้ก็เอ้ยเราชนะหนองบัวพิชยะเนี่ยทางนี้เราเล่นกับเมืองทองเราก็ชนะได้ไอ้นั่นก็เรื่องหนึ่งครับแต่จริงๆเหนือนอกเหนือกว่านั้นก็คือหลังจากวันที่16เราเตะวันที่19แล้ววันที่26เนี่ยเราต้องไปเยือนกับ BG นะครับแล้วในวันที่30เนี่ย เราก็ต้องไปเตะบอลถ้วย FA คัพ กับราชบุรีมิตรผลด้วยนั่นหมายถึงว่า เนี่ย ตั้งแต่วันที่16ไปเนี่ยมันไม่ถึง15วัน16วันเนี่ยเราต้องเตะ4นัดรวดซึ่งมันเป็น จริงๆเตะแบบนี้จะทำให้สโมสรเนี่ยลำบากแล้วนักเตะก็ลำบากแล้วเสี่ยงอาการบาดเจ็บแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเรื่องสาเหตุที่สำคัญที่สุดเนี่ย ประเด็นเนี่ยมันอยู่ที่สมาคมเรา แต่ผมจะพูดไงดีว่า ผู้นำมันฉลาดไปข้างหน้าไม่มีอ่ะถ้าเป็นภาษาคำเมืองแล้วก็ลวกไปทางหน้าบะหมี่ ก็อันนี้ก็ ข้ามมันไปเรามาดูเอาไอ้ที่เมืองทอง นัดสุดท้ายที่เสมอลำพูนเนี่ยเล่นด้วยระบบ 4-1-4-1 โดยมีเอกนิษฐ์เนี่ยเป็นยืนเป็นตัวทำเกมลุกแล้วก็มีวีรเทพป้อมพันธ์เนี่ยวีรเทพป้อมพันธ์นี่ถือว่าเป็นทีเด็ดของเขาเลยนะครับเล่นได้ทั้งเกมลุกเกมรับคนนี้บอลครองบอลกับเท้าได้ดีแล้วเป็นสไตล์ฟุตซอลเก่าแต่ว่าเขามีความแข็งแกร่งแบบฟุตบอลสมัยใหม่ ถ้าผมเป็น โค้ชหรือว่าเป็นอะไรเนี่ยผมก็อยากได้ผู้เล่นแบบวีรเทพป้อมพันธ์และก็เอกนิษฐ์เนี่ยสองคนเนี่ยมันเล่นกับบอลสมัยใหม่เล่นได้ทุกระบบเล่นเข้าระบบและก็เข้าใจในระบบและรู้ว่าหน้าที่ของตัวเองคืออะไรทั้งนั้นสองคนนี้เป็นอะไรที่เราจะเล่นด้วยลำบากแต่ผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะได้ลงตัวจริงไหมเพราะวันที่ไปเจอหนองบัวพิชยะเนี่ยเขาพวกนี้เขาจะ rotation นักเตะกันตัวที่ขาดไม่ได้ที่ผมสังเกตดูที่ตัว ไอ้โค้ชเมืองทองชอบเอาลงไอ้ฝรั่งเนี่ยนะทั้งพิชาทั้งวีระเทพป้อมพันธ์เนี่ยก็ยืนแดนหน้าแต่ว่าไอ้ตัวอีกตัวนึงที่เป็นริมเส้น ปรเมศริมเส้นเนี่ยชอบผุบเข้าในเข้ามายิงแล้วก็ตัวหนึ่งชื่อเอลิโอเบอร์19เนี่ยของเขาเนี่ยผมอ่านชื่อเขาไม่ออกอะโอฮาดีอะไรก็ไม่รู้มัน ซึ่งไอ้ตัวเนี้ยมัน ก็จะสลับกับไอ้ปรเมศเนี่ย ผัดกันเข้ามาสอดแล้วก็ ให้ไอ้ RDDA เนี่ยซึ่งเป็นเบอร์9เนี่ยดึงตัวประกบหนีและไอ้2ตัวเนี้ยสอดเข้ามายิงตลอดวันที่เขาเล่นกับหนองบัวพิชยะนี่ เขามีโอกาสมากมายเลยนะครับแต่เขายิงไม่ได้แต่ขณะที่หนองบัวมาจบสกอร์ได้กว่าเขาจะไล่ตีเสมอแบบขืดจับ ก็ตอนนั้นรู้สึกช่วงท้ายเกมเขาเปลี่ยนเอาสหรัฐกัญญาโรจน์อะไรซึ่งก็เป็นนักเตะเรานักเตะเก่าเราเนี่ยแหละครับลงไปแล้วก็ยิงแบบ เสียบใต้คานแสกหน้าลูกมันสายยิงระยะไกลเลยก็โอ้ก็ไปดูว่า เกมเมืองทองนี่มีรูปแบบการบุกหลากหลายมากซึ่ง ทำให้ผมหนักใจแต่ที่ไม่ได้หนักใจก็คือ ไอแนวรับเขาเนี่ยเสียไป18ลูกนั่นหมายถึงว่า ถึงเขาจะยิงได้ตั้ง21ลูกแต่เสีย18ลูกนี่มันก็แย่นะถึงเราจะยิงได้น้อย18ลูกแต่เราก็เสีย5ลูกไอ้ความต่างไอ้ตรงเนี้ยมันอยู่ที่บวก3แล้วก็ลบ3ซึ่งมันก็เป็นอะไรที่ ผมจะพูดไงอะ ไอ้เมืองทองเนี่ย มันเล่นแบบผีเข้าผีออก วันที่มันผีเข้าที่ก็จะเล่นไล่โค้ชโอ้โหวันนั้นยิงกัน4ลูก5ลูกยิงกันกระจายไอ้ทีมที่สวยก็คือไปเตะในบ้านมันแล้วมันก็ยิงกระจายวันที่ผีเข้ามันยิงกันอย่างนั้นตอนนี้วันที่ผีออกมันก็คือได้แต่เสมอกับแพ้ตอนนี้เรามาดูกันว่า ถ้าเชียงรายเตะเนี่ยแล้วด้วยฟอร์มที่เตะครั้งสุดท้ายเนี่ย ตอนที่เตะครั้งสุดท้ายเนี่ยเราจะชนะ เมืองทองได้ไหมในบ้านตอนนี้ผมบอกก่อนเลยนะฟอร์มที่เตะครั้งสุดท้ายที่ดูกับบุรีรัมย์นี่บอกได้เลยครับว่า ประตูแรกที่เราเสียเนี่ย ผมจะใช้ว่า1คือทีมบอลที่ตั้งเป็นโซนรับรถบัสเนี่ยไอ้4-4-2และโซนบัสรถบัสเนี่ยที่เขาตั้งรับกันเนี่ยปัญหามันจะเกิดทันทีเพราะมันยืนโซนแล้วมันไม่ได้วิ่งตามตัวประกบพอไม่วิ่งตามตัวประกบมันก็จะมีช่องว่างระหว่างตัวที่ยืนโซนแล้วซ้อนกันไม่ถึงเนี่ยพอซ้อนกันไม่ถึงเขาก็ใช้วิธีพาบอลมาเอาคนพาบอลและทำชิ่งและเจาะตายตามช่องและกองหน้าโดยทั่วไปธรรมชาติเนี่ยมีความเร็วกว่ากองหลังมีความเร็วกว่ากลางตัวรับเราก็เลยหลุดมาให้เขายิงแบบนั้นที่เห็นส่วนโลกที่2 3 4นั่นก็ไม่อยากบอกมันเหมือนหนังเก่าแล้วเราก็เล่าซ้ำแต่ไปดูที่จังหวะเราเข้าทำเขาจังหวะเราเข้าทำเขาแต่เราทำได้ลูกเดียวแล้วเราพลาดไป 2-3 ลูกเดี๋ยวพวกนั้น มันน่าเสียดายนะครับถ้าตรงนั้นมันเราได้มาปุ๊บได้มามีโอกาสได้มามีโอกาสได้มาจุดเปลี่ยนของเกมจะเปลี่ยนไปเลยนะครับและกำลังใจเราก็จะมาทันทีนาทีนี้เพื่อนๆหลายคนเนี่ยชอบบอกว่าเฮ้ย เรากับบุรีรัมย์ตอนนี้ตอนที่แพ้กันใหม่ๆนะไม่นั่งอ่านคอมเมนต์อะไรคอมเมนต์แล้วผมก็ได้แต่อึ้งเพราะว่าวันนั้นผมก็ไม่อยากออกมาแสดงความคิดเห็นอะไรเพราะว่า มันจะเป็นการซ้ำเติมมากกว่าที่ใช้คำว่าบอลคนละชั้นเนี่ยผมถือว่า มันไม่น่าจะไม่ขนาดนั้นแต่ถ้าบอกว่าการจบสกอร์เนี่ยมันคนละชั้นน่ะ อย่างเงี้ยค่อยน่าฟังหน่อย การจบสกอร์เขาดีกว่า การเข้าทำจินตนาการในการสร้างเกมรุกเข้าทำเกมเขาดีกว่า เพราะว่าเขามีนักเตะที่ดีกว่าระเบียบวินัยดีกว่าระบบแน่นอนกว่าทุกอย่างเขาเป๊ะ ทางบุรีรัมย์เนี่ยตอนนี้ถ้าเป็น ผมจะใช้คำว่าอะไร ถ้าเราจะห่างชั้นเนี่ยถ้าบอลมันมี ชั้นบอลมีอยู่10ชั้นบุรีรัมย์ไป8เราอาจจะอยู่ชั้นที่7เพียงแต่ว่าบุรีรัมย์เวลาเขาจะขึ้นไปที่ชั้นที่8ของเขาเขาใช้ลิฟต์ แต่เราอยู่ชั้น7ก็จริงอยู่ห่างจากเขาชั้นเดียวแต่เวลาเราไปมาไหนเราเดิน เพื่อนึกภาพออกหรือยังครับ คือไม่ว่าชั้นบอลเราจะอยู่ยังไงเล่นยังไงอะไรก็แล้วแต่ด้วยระบบอะไรก็แล้วแต่สิ่งหนึ่งที่เราตามเขาไม่ทันเลยก็คือ speed ของการเล่นและ speed ของการพัฒนา speed ของการรูปแบบและระบบการเล่น speed ของการจ่ายบอล speed ของการวิ่ง speed ของวิธีคิด ไม่ว่าจะการตลาดตั้งแต่เรื่องข้างบนยันเรื่องข้างล่างเราสู้เขาไม่ได้ เงินก็สู้ไม่ได้ money man ก็สู้ไม่ได้บุคลากร marketing เราก็สู้ไม่ได้ Magic Control ก็คือควบคุมนอกสนามเราก็สู้ได้สู้ไม่ได้สักอย่าง นั่นก็เลยทำให้เราแพ้บุรีรัมย์แต่กับเมืองทองเนี่ย ขอให้เมืองทองเนี่ยกลับมาเล่นในบ้านเราและเล่นผีออกและเราก็เล่นผีเข้า แล้ววันนั้นเราก็ชนะแน่นอนตอนนี้ขอพูดถึงนักเตะนะครับเพื่อนๆไปดูที่สนามได้ก็ช่วยไปดูกันนะครับแต่ถ้าดูไม่ได้ก็เฝ้าหน้าจอทีวีไม่รู้จะถ่ายทอดป่ะ ลีโอเชียงราย fighting นักเตะครับ เป็นไปได้ไหมครับว่า จะเล่นให้สุดชีวิตเมื่อนี่คือนัดสุดท้ายของเลกแรกที่เราจะเล่นในบ้านนัดต่อไปเราต้องไปเล่นกับ BG ซึ่งก็ไปเล่นนอกบ้านมันหมดเลกแล้ว นักเตะจะทำยังไงให้เตะในวันที่19เนี่ยเตะให้เหมือนลืมตายเตะให้เหมือนนัดชิงเตะให้โลกมันจำไหมครับ ถ้าเล่นแบบบุรีรัมย์เนี่ยเขาเรียกว่าเล่นแล้วแพ้ให้โลกลืม เราอยากลืมความให้แพ้แบบนั้นแต่บุรีรัมย์ก็คงอยากจำแล้วก็จะเอามาล้อกันไปเรื่อยๆเอาเป็นว่านักเตะเนี่ยใบเหลืองโง่ๆไม่เอาใบแดงโง่ๆไม่เอากรรมการไม่เป่าอย่าอยู่กรรมการเป่าอย่าเถียงเล่นให้ดีเล่นในสุภาพนะครับ VAR เขามีคุณตุกติกอะไรปุ๊บก็โดนลูกโทษแบบที่เห็นนะครับเพราะว่าถ้าเราขาดสมาธิแล้วตัวประกบมันหนีเสร็จแล้วเราต้องทำนั้นแล้วไงก็โดนลูกโทษในกรอบเขตโทษก็ไม่ควรเล่นอย่างนั้น ก็ แต่จริงๆอ่ะพอถึงตอนนั้นแล้วเป็นผมผมก็ต้องกระตุก ก็แล้วกันไปเอาเป็นว่าแมตช์ที่เมืองทองเนี่ยสู้ตายถวายชีวิตกันอีกครั้งนะแล้วผมก็จะไปเชียร์ที่สนามด้วยเพื่อนๆเจอกันวันนั้นครับบ๊ายบายนัดเนี้ยผมยังมั่นใจอยู่นะครับว่าประธานไฮคงไม่เอาชื่อมาทิ้งเราจะ สร้างชื่อเสียง ไม่ใช่สร้างชื่อเสียนะครับ ประธานพอใกล้เลือกตั้งแล้วคิดกันให้ดีๆหน่อยแล้วก็มีสมาธิมีสติกับเกมให้มากๆครับทั้งนักเตะและทีมงานเลยนะครับ สติมา ปัญญาเกิดสติมาสมาธิมาปัญญาเกิดแน่นอนครับบายเจอกันที่สนามครับ